สวัสดีครับ วันนี้จะมารายงานการปฏิบัติงานเรื่องนำหางว่าวออกจากสาย โอ พี จี ดับเบิลยู และ conductor นะครับ สืบเนื่องมาจากปฏิบัติงานตรวจสายส่งตามวาระห้าปี สายส่ง สองร้อยสามสิบ เค วี ร้อยเอ็ด ยโสธร ก็ได้ตรวจพบว่าวติดที่สาย โอ พี จี ดับเบิลยู และ conductor นะครับ ช่วงเสาต้นที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ถึง สอง สายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับ จึงได้ร่วมกันวางแผนแก้ไขกับ ที เอ็ม ยู ร้อยเอ็ด หนึ่งขีดสอง ด้วยวิธีการนำโดรนจุดไฟเผาไหม้ที่เส้นเชือกหางว่าวให้ขาดดังนี้นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ